สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับโอมนะครับ ก็วันนี้มีคลิปใหม่มานะครับ คลิปวันนี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องนี้ นะครับ กล่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไร อันนี้จะเป็นพัดลมนะครับ พัดลมที่เป็นระบบที่มีแบตเตอรี่ภายในตัวเลยนะครับ ชาร์จแบตไว้ได้นะ
ซึ่งถึงวันนี้สดๆร้อนๆนะคะ
อุปกรณ์สวยงามนะครับ
มันดีมากเลยอ่ะทุกคน มันเยี่ยมมากเลยอ่ะทุกคน
เราต้องออกมา นี้ อันนี้เป็นก้านของมันนะครับ อันนี้เป็นฐานพัดลมนะครับ เราจะมีความมินิมอลนะครับงานบ้านเรา ตัวพัดลมนะครับ อันนี้เป็นตัวพัดลม เป็นหน้ากากพัดลม ดูว่าในกล่องมีอะไรอยู่ ไม่มีแล้ว เราก็ใส่ อย่างกลับเข้าไป มาฮะเรามาประกอบกัน ถามว่ารู้เรื่องไหม ไม่รู้ครับ งงมากครับ ต้องเอาฐาน ก็คือให้เอาอันนี้นะครับ อันนี้คือฐานนะครับ ต่อคู่กับ ตัวเสาก่อน เพื่อเราจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดมาก เราต้องใส่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเรามาดูที่ เสากันบ้าง ในส่วนของเสานั้นก็ห่อมาแบบดีอย่างดีมาก ไป โอเคครับ เรา ห่อมันออกมาก่อน ปึ๊บ นี่ ยิงจำ นี่ก็เหมือนปลั๊กไฟอะครับ เขาก็จะมีขั้วของเขา เราก็ใส่เข้าไป เอ้ยลืมให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเหมือนคล้ายๆปลั๊กไฟอะครับ มีตัวรับ มีตัว แบบนี้ครับอยู่ข้างในใต้เสานะครับ แล้วก็มีฐานรับที่เป็นอันนี้นะครับ อันแน่ ไม่อยู่จ้า มันต้องมีน็อต อ๋อ นู่นไงน็อตอยู่นู่น เราก็ต้อง แบบนี้นะครับ แล้วเราจะขันน็อตเข้าไป อันนี้นะครับก็จะมีน็อตมาให้นี่นะครับ มีอุปกรณ์ขันน็อตมาพร้อมนะครับ งงว่าไอ้น็อตตัวเล็กนี่คืออะไร มีน็อตตัวเล็กมาให้หนึ่งตัว ซึ่งไม่รู้ว่าเอามาทำไม ก็ขันน็อตก่อน ขันให้แน่นไปเลยนะครับ โอเค ไม่หลุดแล้วนะครับ เผื่อไม่แน่น ขออีกรอบ แน่นแล้วนะฮะ ต่อไปครับ ต่อไปเรามาประกอบใบพัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของใบพัดเดี๋ยวเราจะมาประกอบใบพัดกัน ปึ๊บ เขาถอดยังไงแบบนี้ โอ้ ทุกอย่างห่อมาอย่างสวยงามนะครับ มีกระดาษรองทุกชิ้นทุกอัน ไม่แตก หักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอดูหน่อย ฮะ ในส่วนของใบพัดก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ที่เราจะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ส่วนของตัวนี้นะครับมาให้ด้วย นี่เราจะต้องมาดูว่าเขาจะประกอบยังไง เราแยก3ส่วนออกมาแล้ว ทีนี้เอาส่วนนี้นะครับเข้ามาก่อน ปึ๊บ เหมือนประกอบพัดลมนะครับไม่ยาก คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนะฮะ ใช่ ก็เอาตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่ นะฮะ เสร็จแล้วหนึ่งอัน นี้เราก็จะใส่ตัวแผงพัดลมตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีร่องอยู่แล้ว นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะหมุนตัวนี้เข้าไป ไม่ยากนะครับ เหมือนประกอบพัดลมที่เราใช้งานปกติเลยครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือหมุนมาซ้ายนะครับ หมุนไม่ใช่หมุนไปขวาแล้วนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา อันนี้เป็นพัดลม7ใบพัดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ทีนี้ก็ ปิดตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสังเกตว่ามันจะเป็นล็อกแบบนี้นะครับ หมุนเป็นล็อก ไหนล่ะ หมุนไปขวานะครับ แก๊กก็จะได้ยินแก๊ก โอเค คราวนี้ อ๋อ มันมีน็อตหนึ่งตัวมาให้ น็อตตัวเล็กๆนี้เราต้องหาไขควงนะครับ บังเอิญว่าซื้อของมาเยอะครับ ไขควงพร้อมมาก <laughs> นี่นะฮะ มันจะมีน็อตอีกอันหนึ่งมา เราจะไว้ขันข้างล่างนะคะ ตรงนี้ เพื่อล็อก ข้างหน้านะครับ เวลาทำความสะอาดเราก็ต้องมาขันออก นะฮะ แล้วเดี๋ยว ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือปลั๊กไฟนะครับ มีปลั๊กไฟมาให้ ตัวนี้ก็ เป็นปลั๊กที่ใช้สำหรับบ้านเราได้เลยนะครับ ชึบ ที่เสียบจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ เย้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดใช้นะครับตอนนี้ขอชาร์จแบตก่อนนะครับ เอาละครับก็ไปชาร์จแบตกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในตัวของ Xiaomi standing fan ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่2นะครับก็คือรุ่น 2S นะครับรุ่นแรกจะเป็นรุ่น S เดียวนะครับซึ่งรุ่นแรกจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับในส่วนของรุ่นนี้เองจะมีแบตเตอรี่นะครับปุ่มควบคุมจะอยู่ด้านบนนะครับปรับความแรงได้นะครับความแรงของลมส่วนทิศทางลมจะอยู่ด้านหลังนะครับในส่วน อื่นๆนะครับเรามาดูคำเคลมของเขาเขาบอกว่า วัสดุที่ทำก็คือเป็นพลาสติก ABS นะครับป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตป้องกันการเปลี่ยนสีได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นสีขาวแบบนี้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับไม่เปื้อนไม่เหลืองนะครับปริมาณอากาศนะครับอยู่น้อยกว่า 20 CBM ต่อวินาทีอันนี้ก็ไม่รู้ว่า CBM ต่อวินาทีนี้จะขนาดไหนนะครับแรงขนาดไหนแต่ว่าเท่าที่ได้ลองถึงระดับสูงสุดเนี่ยครับก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับลมเย็นดีนะครับ ออกแบบมา7ใบพัดนะให้เพื่อให้พลังลมสูงนะครับลมที่พัดออกมาตรงนุ่มนวลนะครับ น้ำหนักเบานะครับเพียงแค่3กิโลนะสามารถปรับทิศทางลมได้นะครับ120องศากันเลยทีเดียวนะครับปรับได้เป็น30 60 90แล้วก็120นะครับเสียงเบานะครับส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาก็อยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง20ชั่วโมงกันเลยนี่ผมก็เพิ่งชาร์จแบตไปนิดหน่อยนะครับไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยเอาลองมาเปิดใช้ดูนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวอมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะครับในส่วนของร้านที่อมซื้อนะครับผมซื้อมาในราคา ปกตินะครับราคา 2,290 บาทแต่ว่าก็ใช้ชูปี้คอนนะครับลดมาอีกได้402บาทรวมถึงเครดิตเงินคืนนะครับช่วงที่มีโปรโมชั่น 10% นะครับได้กลับมาอีก274คอนนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ซื้อมาประมาณ 1,600 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับก็เพื่อนๆสนใจก็ไปซื้อไปหากันได้นะครับจะร้านอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นร้านนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่คุ้มก็คือมีแบตเตอรี่นะครับแตกต่างจากรุ่น S นะครับรุ่นเดิมนะครับเพราะว่ารุ่นเดิมไม่มีแบตเตอรี่สำรองให้นะครับเพราะฉะนั้นหมดปัญหาไร้กังวลในวันที่ไฟดับได้เลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย